ภายใน Aquarium นี้ก็จะมีการสปาเท้าด้วยนะครับ2 คน 400 บาทนะครับ1 คน 500 บาทใช้ในเวลาในการสปาเพียง 10 นาทีนะครับผม นี่ครับ สปาในอ่างจากุซี่นะครับ
แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอุโมงค์ปลาค่ะเดี๋ยวเราจะไปตื่นเต้นกันแบบไอ้เวิร์กน้ำอย่างเงี้ยค่ะว่า
ในนี้มันมีอะไรครับ
มันมีปลาฉลามค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ
นี่ครับปลาทูตัวใหญ่ครับ
ปลาทูแม่กลอง นี่ปลาทูแม่กลองนะคะเนี่ย
มันคือปลาทูแม่กลองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อะไรนะครับ
อยากกินฉลามค่ะ กัดฟันเกแล้วเราอ่ะ ต้องลงของโมด้วยตัวใหญ่เนี่ย
นี่นะครับเจ๊แหม่มกับแมงกะพรุน ไอ้สัตว์เล็ก
มาถึงแล้วนะคะกับนักระบำใต้น้ำค่ะ หยืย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 ค่ะ เหมือนกับภาพ slow motion นะคะเนี่ย นี่นะคะ เป็นส่วนที่เรากินกันแบบอร่อยเลยอะ ดูดิอันนี้เหมือน speed ขึ้นมาหน่อยอีตรงนั้นช้าอันนี้ speed ขึ้นมาหน่อยปึ๊บปึ๊บ อันนี้เหมือนเห็ดอะ
เห็นไม่เหมือนเห็ดแล้วอะ
นี่นะครับปลาทูน่าที่อยู่ในจุดเยือกแข็งที่สตาร์ไว้ก่อนยุคน้ำแข็งนะครับ มันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ
ค่ะเราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้ชมภายใน Aquarium นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณโอ
สนุกมากเลยนะครับ พบพันธุ์ปลาแปลกๆที่ยังไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ หวังว่าเทปนี้คงสนุกไม่น้อยนะครับ กับสิ่งที่พวกเรานำเสนอครับ กับAquariumที่สยามพารากอนนี้นะครับผม ขอลากันเทปนี้ด้วยบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปลาออกปาก